ไปแลที่ตรังกันมั่งค่ะ แขวงทางหลวงตรังเปิดสวนประติมากรรมแห่งที่3ต้อนรับนักท่องเที่ยว เน้นเป็นจุดพักรถพักคนสำหรับผู้เดินทางไกลนะคะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ตอนผลตอบรับเกินคาดค่ะ
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดค่ะต่างพาบุตรหลานเข้าเที่ยวชมประติมากรรมรูปพระยูนและกะสัตว์ต่างๆ ในท้องทะเลบนเนื้อที่กว่า1 ไร่บนถนนสายตรังปะเลียนตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ซึ่งจัดสร้างโดยสำนักภูมิสถาปัตย์กรมทางหลวงใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า8 ล้านบาท ในระยะเวลา 180 วัน นับจากเดือนเมษายน 2564 เพื่อให้เป็นแหล่งพักรถและก็พักคน สำหรับผู้ที่เดินทางไกลไปยังจังหวัดสตูล โดยหลังสร้างเสร็จแล้วเพียงไม่กี่วัน ปรากฏว่ากลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยวไปเลยนะคะที่แวะถ่ายภาพกันยังไม่คาดสาย
อืม
มีทั้งภาพถ่ายภาพพรีเวดดิ้งถ่ายภาพกับเพื่อนๆ
อา
และก็งานโฆษณารถยนต์ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คือทยอยกันมาถ่ายรูปเช็คอินก็คือถือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดตรังนะคะซึ่งต้องบอกว่าประติมากรรมแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน11จังหวัดทั่วประเทศที่กรมทางหลวงได้สร้างขึ้นจังหวัดตรังเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่3ในภาคใต้รองจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพัทลุงโดยแขวงการทางจังหวัดตรังเนี่ยก็เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบพร้อมก็ได้จัดเต็นท์บริการน้ำดื่มชากาแฟให้กับนักท่องเที่ยวฟรีตลอดรายการนะคะโดยเฟส2เนี่ยจะเริ่มก่อสร้างไฟฟ้าส่องสว่างศาลาที่พักห้องน้ำถาวรแล้วก็ปรับภูมิทัศน์โดยรอบโดยงบประมาณอีกว่า8ล้านบาทในปี
ค่ะ
2565 ค่ะใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องไปจอดแวะกันนะเผื่อถ่ายรูปเช็คอินกันได้เนี่ยเห็นไหมจุดเช็คอินอะไรอย่างนี้มีน้องพายุนใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
บ้านพี่สาวหน่อยเองเอ้ยไม่จ้า
อ่า <laughs> ค่ะ
<laughs> อาจจะพมว่าหน่อยฮิตนึง
ค่ะ